สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชม อีกคันนะครับ ที่เป็นสามล้อทรง เอ ที วี นะครับ คันนี้เป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวแรกท่อรอดอยู่เลยครับตัวนี้ ครับ ดูว่ามีการจัดทรงอะไรบ้างครับ ตัวนี้ก็มีการ แปลงเป็นสามล้อทรง เอ ที วี นะครับ ตัวนี้ อ่าครับ อ่ารายละเอียดคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ตอนมาก็คือล้อหน้าเป็นล้อซี่ลวดธรรมดา ก็มาเปลี่ยนเป็นล้อแม็กครับ อย่างเดิม เพิ่มกล่องหลัง ชุดเกียร์ฝากมีสโล ใส่คันเกียร์มือ มีพักเท้า มีบังโคลน ครับ ดูรอบคันก่อน ล้อก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ ที่เป็นล้อสิบนิ้ว ล้อ เอ ที วี สิบนิ้วครับ ครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟบาร์ครับ อ่าครับ ในไฟหรี่ก็ติดอยู่ครับตอนนี้ ครับ นี่ครับ ทั้งสองข้าง มีเพิ่มกล่องด้วยนะครับ เพิ่มกล่องหลัง ตัวแรกที่ออกแบบไว้ก็คือสามารถซื้อกล่องมาติดตั้งเจาะติดตั้งได้เองก็ได้นะครับ ตัวนี้เอาไปติดตั้งเองหรือว่าจะให้จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้ก็คือให้จัดการให้เรียบร้อยเลย เพิ่มกล่องหลัง นะครับ มีบังโคลน พักเท้า เรื่องความแข็งแรงตรงนี้นะครับ เป็นท่อ ขนาดหกขุนค่าน้ำเงินหมดนะครับ ทั้งคัน ครับ จะส่งโช้คเดิมครับ มีท่อเปลี่ยนท่อใหม่ครับตัวนี้ ท่อก็เป็นท่อ ท่อแต่งแล้วนะครับตัวนี้ มีจุกอุดเสียงสำหรับคนที่ไม่ต้องการชอบเสียงดังนะครับ มีหัวบอลลาก รูปช่วงล่างก่อนนะครับ ก็เป็นเพลาขับนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่โซ่ เป็นดิสสองข้าง ครับ ตัวหูโช้คก็ทำเป็นรูสไลด์ไว้นะครับ เผื่อไม่ชอบอความสูงขนาดนี้ก็สามารถสไลด์รูเพื่อยกความสูงขึ้นมาได้อีกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ครับ ใช้โช้คเดิมได้ ยกขึ้นได้ครับ ตัวพักเท้า ก็ตั้งสบายนะครับ กว้างตัวนี้พักเท้า ถอดได้ทุกจุดครับ มาดูระบบไฟครับ ระบบไฟก็ครบหมดนะครับตัวนี้ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ครับ ระบบไฟ จัดเหมือนเดิมครับ อ่าครับ ไปดูไฟเลี้ยวข้างหลังกัน ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟวิ่งอย่างเงี้ยครับ ไฟวิ่ง ไปดูด้านขวาบ้าง ด้านขวา ครับ นะครับก็วิ่งครับ ทีนี้มาดูไฟถอยนะครับ ตอนนี้คือไฟถอยยังไม่ติด ไฟถอยจะเป็นสีขาว เมื่อเราเข้าเกียร์ตัว เกียร์ฝากครับ ตัวถอยหลัง ถอยหลังแล้วนะครับ ถอยตำแหน่งถอยหลัง ไฟไอ ตัวไฟถอยก็จะติดนะครับ อ่า ครับครับ ครับ สภาพโดยรวมก็คันนี้ก็โอเคเลยครับ ท้าย คันนี้ก็ส่งมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่ทางสุรินทร์ส่งมา ส่งรถที่บ้านมาเป็นเดิมเป็นพ่วงข้างนะครับพ่วงข้างถอดพ่วงข้างออกก็มาทำเป็นสามล้อ ขับเล่นได้นะครับทีนี้ นะครับดูระบบเบรก ครับ ครับ โลหน้าก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับ ก็ดูเต็มครับคันนี้ ครบเลยครับมีกล่องมีล้อแม็ก ครับ ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง แปด แปด ห้า สอง นะครับ ทำอยู่ที่กระบี่นะครับ สามารถส่งรถมาทำได้ ค่าส่งก็คืออ คิดตามระยะทางนะครับ เป็นขนส่งเอกชนเป็นรถ ตู้ทึบนะครับ เขาส่งถึงหน้าบ้านเรียบร้อยนะครับ เก็บเงินค่าส่งหน้าบ้านเลย ครับ อย่างคนนี้ก็เตรียมส่ง น่าจะส่งพรุ่งนี้ครับ มีคนส่งเข้ามารับถึงบ้านครับ แล้วก็ไปส่งถึงหน้าบ้านของลูกค้าเลยครับ ครับ สำหรับทรงนี้นะครับ ไม่รวมกล่องไม่รวมล้อแม็กนี่ ถ้าเป็นสเปคมีพักเท้า มี แปลงชุดล้อ มีบังโคลนพวกนี้ มีระบบไฟอย่างเงี้ย ก็คือ สองหมื่นหกพัน นะครับ แต่ถ้าเพิ่มพักไอ เพิ่มล้อแม็ก เพิ่มกล่องก็คือคิดตามของที่เราใช้ไปนะครับ ล้อแม็กก็บวกไปตามที่แม็กที่หาได้ กล่องหลังก็คือ เอาตามราคาที่ต้องการนะครับ มีงบไม่เยอะก็จัดของ หลักร้อย มีงบเยอะก็จัดของหลักพันนะครับ ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับคันนี้ เจอกันใหม่คันหน้าครับ